สวัสดีครับมาพบกับพี่โอ๊ตราชากับรายการ ยังไม่มีชื่อเรียกว่าเป็น9MIL PODCAST ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเคยสะอึกไหมแล้วถ้าสะอึกคุณทำอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะครับต้องมารู้ก่อนนะว่าการสะอึกมันเกิดขึ้นยังไงนะครับมันเกิดจากการหดเกร็งของกระบังลมนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากกระบังลมและกล้ามเนื้อระหว่างช่องซี่โครงทำงานไม่สัมพันธ์กันแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างวันนี้เราขอนำเสนอ9วิธีการแก้สะอึกทั่วไปเลยเพื่อนๆน่าจะเคยใช้กันนะครับก็คือการกินน้ำตามปกตินะครับแต่ที่แพทย์แนะนำนะครับก็คือคุณต้องกินน้ำ9อึกกิน9อึกนะครับโดยการจิบไปเรื่อยๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เขาบอกว่ามันจะทำให้คุณหายสะอึกส่วนวิธีที่2นะครับกลั้นหายใจแล้วดื่มน้ำไปด้วย ทำได้จริงไหมเมื่อกี้ลองแล้วทำได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าหายสะอึกไหมเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปลองนะระหว่างที่ดื่มน้ำนะครับก็กลั้นหายใจไปด้วยนะครับดื่มเข้าไปถ้าไม่รู้จะดื่มเท่าไหร่9อึกเท่าวิธีที่1ไปเลยวิธีที่3นะครับเพื่อนๆน่าจะเคยใช้เป็นวิธีที่เบสิกสุดๆเขาบอกว่าให้ทุบอกทุบหลังจริงไหมอันนี้แพทย์ไม่ได้แนะนำแต่ว่าเคยเห็นนะครับเพื่อนๆหรือว่าใครๆก็ตามนะครับเคยทำกันอยู่เป็นประจำวิธีที่4นะครับซิมเพิลสุดๆใช้กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยนะครับซึ่งก็คือวิธีการทำให้คุณตกใจสมมติว่าเพื่อนของคุณ กำลังสะอึกอยู่อึกอึกอยู่นะครับคุณก็หาจังหวะดีๆแล้วทำให้เขาตกใจเมื่อไหร่ที่เขาตกใจเขาอึกขึ้นมานะครับกระบังลมมันอาจจะเปลี่ยนจังหวะทำให้เขาหายสะอึกได้แต่โดยส่วนตัวแล้วเคยใช้นะแต่ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างวิธีที่5นะครับเป็นวิธีที่มีบางคนรู้และบางคนไม่รู้นะครับก็คือการกินน้ำดื่มน้ำนะครับกลับด้าน อ่ะงงไหมปกติคุณดื่มน้ำคุณก็ต้องดื่มจากทางนี้ถูกไหมครับแต่วิธีนี้คือคุณต้องดื่มจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยการที่ดื่มนะครับก้มหน้าดื่มก้มหน้าไปเรื่อยๆนะครับดื่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอย่างน้อยครึ่งแก้วและเขาบอกว่ามันจะทำให้คุณหายสะอึกครับวิธีที่6นะครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับเพราะตอนที่ผมหาข้อมูลนะมีแพทย์แนะนำนะครับว่าให้คุณหายใจในถุงกระดาษ เคยเห็นแต่วิธีการนี้รักษาบางโรคเนาะแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าให้เอาถุงนะครับครอบปากและจมูกของคุณไว้นะครับแล้วก็หายใจไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณรู้สึกว่ามันหายใจไม่ได้แน่นอนเพราะในนั้นมันมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับมันทำให้คุณหายใจยากขึ้นและเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณหายใจถี่เกินไปหายใจไม่ออกแล้วเอาออก นะครับเขาบอกว่ามันจะทำให้คุณหายสะอึกได้เข้ามาสู่วิธีที่7นะครับอันนี้เพิ่งเคยได้ยินเลยเชื่อว่าเพื่อนๆผู้ชมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันนะครับคือเขาบอกว่าถ้าคุณสะอึกให้เอานิ้วอุดหูงงไหมครับการอุดหูเขาบอกว่าการอุดหูนั้นจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณนะครับมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับและถ้าใช้ร่วมกับการที่อุดหูพร้อมดื่มน้ำจะทำให้ได้ผลมากยิ่งขึ้นนะครับวิธีที่8นะครับคือการทานของเปรี้ยวเมื่อไหร่ที่พูดถึงของเปรี้ยวนะครับเราก็คงไม่พ้นการนึกถึงมะนาวนะครับซึ่งใช่นะครับใช้น้ำมะนาว1ช้อนชานะครับจิบเข้าไปนะครับการจิบน้ำมะนาวหรือสิ่งที่มีรสเปรี้ยวนะครับจะทำให้ปุ่มรับรสของคุณในปากอะทำงานนะครับเขาบอกว่าวิธีนี้จะทำให้คุณหายสะอึกได้นะ มาถึงวิธีที่9นะครับวิธีสุดท้ายซึ่งผมใช้เองอันนี้ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่ามันเอามาจากไหนแต่ว่าใช้เองและได้ผลทุกครั้งนะครับถ้าเพื่อนๆสะอึกนะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูถ้าคุณลองทุกวิธีแล้วมันไม่ได้ผลลองวิธีนี้นะครับก็คือการที่เอาน้ำนะครับใส่แก้วมานะครับให้เกือบเต็มเลยนะแล้วคุณปักหลอดนะครับจับมันชิดอกแล้วดูดน้ำในนั้นนะครับจนถ้าเป็นไปได้กินให้หมดวิธีนี้ 100% ที่ผมได้ทดลองทำได้ผลครับจบไปแล้วนะครับกับ9วิธีช่วยให้คุณหายสะอึกนะครับมีทั้งวิธีที่ผมเคยลองใช้และไม่เคยนะวิธีที่เคยลองใช้ก็บอกไปแล้วนะว่าได้ผลจริงนะครับถ้าเพื่อนๆหรือคนรอบตัวนะครับเกิดอาการสะอึกขึ้นมาลองเอา9วิธีนี้ไปลองใช้กันนะครับว่าได้ผลไม่ได้ผลหรือถ้าเพื่อนๆมีวิธีอื่นนะครับที่คุณใช้แล้วมันแบบได้ผลมากๆนะครับก็มาบอกกันหน่อยนะคลิปหน้าจะมาพบกับเรื่องอะไรที่มันแบบ บางทีมันก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอะเนาะติดตามชมกันนะครับ